วันนี้พับกบ พบกับ
สวัสดีครับ
ช่อง
ช่องผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนี่ครับผม
วันนี้ให้นางกินมื้อนี้
วันนี้เฮ็ดเมนูผัดเผ็ดกบครับ
ครับกับทีมงาน
บ่มีสัตว์ปีกบ่มีสัตว์ปีก
กินปีกแล้วเป็นแนวตั้งนะ
กินปีกเราคันครับ
กินสัตว์ปีกแล้วเป็นไรต่างเกิน
มันห้องดูโหด
กูกินแล้วดิ
ต้องกินเลยแบบนี้
นี
เคียงเคียงครับ
่
เจ้าหามากินด้วยไก่ง่วงวะ
ใบมะกรูด
ลากลาก
ใบกะเพรา
เจ้าหากินไก่ง่วงหรือมึงเจ้าหากินอันนั้น
ได้ละถุงถุงเปล่า
ถุงขยะ
หูดเอาตัว
ไม่โหด ไม่โหดปะ
ไก่ง่วงไก่ง่วงเห็นไอ้คนขัน กินแล้วมันขันโดนมีงอน
สำคัญเลยพี่หมูสำคัญเลยเยอะ
คำกัน
สำคัญมึงเน่าจึงเลย
โอ้บักนาวบด
มึกน้าซัดจนเบิด
บักนาวบดต้นหนึ่ง
ไม่หัวเราะห่วงตน
เสียเพิ่นดิดิ
เอาบลง
นะ
เอาบลง
เอามาลุ
บักนาวบดต้นหนึ่ง
อีหน้าฝ่านี้ก็วางมาสั่นเย้ยไปอยู่ไสบู
ด้วย
อีเตอร์ขึ้นนอนก่อน
มึงมักจะไปหาแบบอันหมดอันหมดแดงเนาะ ขนาดสูงสูงมันยังแน่เห็นเนาะจะว่าเนาะ
ผู้ใด
นี่ดิ
หากแตกซูมเข้าไปคักๆเลยดิ
ดึกเคยจำได้ดิหักแง่มันแดงดึกใส่ก่อยเนาะ อ้าวปากห้ามเลยเหรอ
ผู้ใดล่ะ
กูที่อ้าวปากห้ามเลยเหรอ
เครื่องตำหรือเปล่า
จำแล้ว
เครื่องไหม
จำแล้ว
แล้ว
เครื่องไหมหมู
ครับเคียงแต่มันติดไว้ได้เคียงเคียงมันเคียงผัด ตาดว่าติดมื้อนี้ เคียงเคียง
มีหลวงยกมาแล้ว
น้องพี่ไปไหน ย่าไปล้างบ้าน
ยังดังไฟเลย
อันนี้มันเครื่องผัดบ่แม่นเครื่องรถ
เอาไว้น้ำมันหมูเลย
ต้องพี่พัดดิพี่
แซ่บเลยน้ำมันหมู
ให้พันดังตัวพัด
กูเอามาพี่ไฟเก่ง
โดตัง
มึงที่ผัดเด้พี่เม่นผัด
แอนที่เอามาขึ้นนี่ผมลองผมเริ่ม
ผัดก็ได้
ไปพัดก็ได้
อืม
ได้ผัดกันกัน
ไปไปไปยกเตามา
ไปพัดไปเสียบ แตกเส้นตาจังครับ
เพิ่นถอดหยังมันถอดหยังอยู่
มันถอดเงี้ยงเมื่อกลางกระดาษ
เอามันสีทอดมันสีทอดหนังมันเด้อเหรอ
เออ
เออมันว่ามันสีทอดหนัง
มึงก็โยงมาพี่ กันตั้งแก่
เตามา
ขาไม่เสียว่ะ พี่ ถอดมา
ยกแก้ว
อันนี้
เออมึงจะหาไงโว้ดีดวดมากเราเนี่ย
พริกไทยอ่อน
จ่อเลยดิ
เดี๋ยวสูตรมานั่งนะ สูตรมานั่งกินน้ำบริเลีย ใส่ไปหัวหูเลยไหม
เนี่ย เด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่สูตรพันหมู หมกลี่ หมูเอือ
เผ็ดทีนี้ก็เผ็ด
เดี๋ยวได้เบิดเครื่อง
ว้ายใส่บนรถแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก
มาที่เพิ่น เฮ็ดหยังครับพัน
ผัดเผ็ด
ผัดกบ เบิ่งเสียสุ่มเสียสุ่ม <laughs> จอบต้นกบเฮีย
เด้อนั่นห้อง พี่ ใจเครื่องหลายบ่ เครื่องหนึง
นิ้วโกยเลยพี่ มือควันเลย
มือขวดดิ
มาเลย
ไม่ร่วมกัน
เอาเนื้อลงขวขวขว
สามคน พัดผู้เดียว
ว่า
ได้ล่ะ
แนวขวดกับว่าเอามา
เอ้มันหน่อย มันหน่อย
เดี๋ยวมานี่ก่อน
มันเดี๋ยว ใส่มือเด้อเดี๋ยวมา ใส่คนหนึ่ง
เน่
เพื่อนแม่เพิ่นกินเลย
ขวดลงที่ไหนมอด
พี่เห็นออกมาแล้วใส่เอามันเนี่ย
เอาใส่ใส่แนวแต่
โอ้เบิดบ่บ่เบิดเนาะ
เสร็จละเดี๋ยวละว่างันละ
พ่อพ่อเออเท่านั้นละ
เนี่ยมันหลายอยู่
อันนี้
มันถือว่าถึง
เดี๋ยวให้เติมอีกถ้ามันบ่ถึง
ที่เบิ่งเข้ามาเฮ็ดบ่
มาแล้ว
เลย เอาครับพี่น้อง มึงเลยพี่น้อง
ย้อน
ลงใส่เลยใส่ใส่ใส่
อย่าไอ้ใส่นั่นเนี่ย
ไปครับพี่น้อง
โควิด
เขาล่างมาดีเดี๋ยวหันหนี
ไอ้เหี้ยพี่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 
ครับพี่น้อง ตายกับบายครับ
ไว้ครับ
ยังเสีย
นี่ดิเอามาแล้วมันจิ
เม่น
เดี๋ยวมันสุกก่อน
ที่บ่ถึงแน่
นะ
อีน้อยไป
ฮะ
เอาอีกเอาอีกเอาพี่สี่
เขาพัดกบอยู่เดี๋ยวเขาไป
รอน้ำแน่จะไปส่งเด้อ
ใส่เบิดไปแล้ว
ได้น้ำอ่ะ ได้น้ำอ่ะ
เดี๋ยวกินข้าวเตเว่น ไม่กินข้าวแรงจะกลุ่ม มานี่กินเตเว่น
ต้องใส่บอลเอา
กิน
ว่า
หกโมงถึง
โน่พ่อดอก
พี่แค่สิบเม็ดนึงเอ้ยสองหนึ่ง
เถียงกันแล้วครับพี่น้องเถียงกันแล้ว ผัดกบ พักกบพบกับพบกับผัดกบ
ปุ๊บลูกอะไร
คืนปวดว่างไปแล้วด้วย
สั่งขี่ดังเด้อ
เอามามือ เจ๊เรื่องมือนี่แม่ใส่หม้อเฮ้ยตัวทำกูจะเอาไปใส่ไปบ้านเรื่องหม้อ
ตัวเลือกคำเอามาสับเลือกคำก่อนเดี๋ยว
นี่แหละหัว
นี่ครับมือหัวครับไม่ต้องซับ ใส่เลย
มันเป็นหัวกับแก่ปะ
มึงอะไรเล่าเขาบอก
คือเขาเห็นงานป่ะ
รอพูดหาผู้สาว
เสียได้ไรกะ
เฮ้ยมกะ
เราผู้สาวมาตั้งจิตอะไรตัว แค่บาทตรงนี้
พัดพัดไปพัดไป
ตรงนี้ ทำไมตรงนี้
เนื้อเนื้อ
ยังสี่ให้กับขอบเป็นอยู่เด้อ
ระวังเด้อหัวโลนมีการมีดังนะว่าซั่นว่า
ยังก็
เลย
เป็นยังสี่ให้กับขอบเป็นอยู่เด้อ
นี่ เฮ็ดเป็นอยู่ที่ว่าเด่นจักแซ่บบ่แซ่บแม่นเนาะ
อืม
เพิ่นขาย
แซ่บอยู่แล้วผมเฮ็ดอ่ะ
เพิ่นขาย เพิ่นขายที่ไปปลูกหมดร้าน
ถ้าท่านได้เมาหนาวเลย
โฆษณาเลย ที่ฟรีได้ครับ
ก็ให้ในเสือ
จิ้มปี้ได้ครับจี้จิ้มบักพริกเหรอ
ตาบ่ ตาต้องสิ
หน่วยใดบ่เผ็ด
บ่เพีย
จังว่ากัน
บ่เพียบ่เอาเงินเลย
มันต้องทอดตามจริง
มันถอดแล้ว
ให้ตะเวน ให้ตะเวนทอดกับกรอบๆผัด
แม่
ไว้เรื่อยๆว่าให้มันนี่มันจังสิ
ยางแซ่บ
แบบ
โอ้สายกระดาษมาแล้วเด็กเรา
ไม่ได้กล้าซิมวะ
เด็กเราน้ำล่างล่างกินนี่พี่
เต็มอ้าเจ้านี่โอ้ย
น้ำล่างอันนี้ใช่
เออเอาน้ำเทใส่นี่ไหมนี่
น้ำละโขกเหรอ น้ำลงโขก ล่างโคก น้ำล่างโขกล่างโขกเป็นโขกหัวเหรอ
ก็เถอะ
เอา
หมูอ่ะหมู
บ่บ่ พี่เอาปากกาใส่บง บ่เอาปากกาใส่จักบงไง นี่
พี่
ใส่กระทะบ่
เออ
จับเข้าเนี่ย
เดี๋ยวจับแล้ว
เท่งหัวเด้อ เท่งหัวเด้อ
นี่ปากกาครับ มันมี
โอ้ย
เคล็ดลับพิเศษ
ปากหน้าจะกินละ
เขาเลยนี่
เดี๋ยวมาละ
สักเก
ปากหน้าจะแกเดี๋ยวมาละ เอี่ยง
โอเค
เออไอ้บอกกิน
ฮะ ส่วนมันก็ในของส่วน
อย่า
ได้ทั้งปีได้ทั้ง
โอ้โหมาก่อน
คนปัดนี่เลยเป็นประสาท
เอาท่านมา
ได้กว้างบ่
เออให้มันไปติดลมทั่วไปปรุงขึ้นมาอีกแล้ว
ติดบ่ติดบ่ติด
เอาไปใช้กว้างอะไร
เริ่มเลยกันอยู่ช่วยกัน
เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มึงรับไปหาเชอร์
กูเราพูดคนเดียวเนี่ย
ขึ้นมาได้เอิ้น
เนี่ยนะเย้หาเชื่อ
ขึ้นมาได้เอารถพี่แหลมไป
มองเที่ย
มองเที่ย
เที่ยเด้อ
ขอกินคุณเดียวเลยคุณค่ากระทะเนี่ย
น้ำนี่
คุณค่าจ่ายอะไรเนี่ย
เที่ยงกูยัง
เนาะ
ยังยังยังเอาน้ำก่อนค่อยปรุง ไม่ค่อยยิงหูเรื่อง
ใส่ครับเครื่องปรุง
ได้ทั้งเค็มได้ทั้งหวาน
ทั้งน้ำมันหุดหุดหุดเออ
ว่ามึงจะตามหาดูเลยนะ
แล้วก็ขึ้นเลย
เดียวเลยเรา
แซ่บครับพี่น้อง
เราก็เคยเห็นคือ
เครื่องเครื่องเครื่องชู
เอา
เดี๋ยวให้มันกดก่อนเอา
จะไปขามมือ
มันชิมได้ให้มันได้รสชาติก่อน
เรียกดาวเดี๋ยวมาดูว่าที่ตั้ง
เป็นโปรเจกต์เก้าคอยชิม
ไปนั่ง
ไปขามมือขามขึ้นยังไป
แล้วเจ้าไปได้เอาไปหา
นะแอะนะ
ยังยังยังมาเลยนะ
ยืดที่ลือครับ
เนี่ยสองมือสองมือ ไปกลับ
ไปเลยเห็นเลยว่าไปเพื่อ มึงเห็นกี่วันเขาเห็น
ครับ
แม่แล้วเป็นคนเฮ็ดเนาะจะว่าแซ่บเดียว
นี่
มันขาด ขาดแค่หน่อยหนึง
ขาดเทียมหน่อยนึง
ดูสีหน้าพีดิ
ไปแซ่บครับพี่น้อง
เนี่ยบักนึงว่าแซ่บบักนึงว่าขาดมันนี่ขาดผงชูรสหรอวะ
แบกแนว
สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ
แบกแนววะ
อยากได้อยาก
สู้เลยเหรอนี่ นี่
เข้มเลยที่ดีเข้ม
เข้ม
เนี่ยบักนึงว่าขาดเกียร์บักนึงว่าเข้ม
ที่ดีเลยเนี่ยเข้ม
ไปไป
ที่เมืองไป
น้ำตาล
หน่อยนึงก็ดีเลย
เออน้ำตาลใส่ตัดเข้มได้
เข้มดี
เออ
อืมเออ
เอาเข้มแล้วบักนี่
เอา
เกียร์มาละลายเนาะ เกียร์มาละลาย
ลิ้นฮะเรียบ
โอ้งานเข้มว่ะ
ของยีดีเนาะใส่ใส่หน่อยนึง
กูได้ปรุงว่าวะ
ชิมเบิ้งโอ้
มันเข้ม
ไปลองเบิ่งบ้านใหม่
ใส่น้ำตาล
พอมันเย็นๆเด้อ
ไปแค่น้ำตาลนี่
น่า
เออใส่เด่นเนาะใส่หน่อยนึงเจียวเลย
มักใส่
คอยใจหน่อยนึง
มักใส่
ไม่ต้องปรุงมาเข้มพูด
มึ
งใส่น้ำปลามึงใส่หยัง
ว่าใส่น้ำตาลหน่อยนึงก็ดีเลย
เออเดี๋ยวมาหาเล่ม
เข้ม
ใส่
จางว่ะ
หืม
จางมันนะโว้
เออจางเนาะจางทั้งจางทั้งหวาน
เออมันเข้มบักข้าเล่ม
มันเค็มจางหวานเปรี้ยวเหรอแม่
มัน
เปรี้ยว
มันจางมันจางหวาน
มันจางหวาน
มันจางจางหวานหวาน
ยังจางหวานแม่
จางหวานคืออย่างมาจางหวาน
มันเข้ม
เออว่ะดอกนี่มาเข้มว่ะ
เนาะแม่นบ่
เออเข้มแล้วก็มาจาง
งาน
อ้าว
รสหวานหายเนาะ
เออ
เจ้โอ้ยดูนี่มา
สิ
โอ้
บ่เจ้าต้องตักหมองคนๆก็ยังถีหูรสชาติเข้ม
เข้มดี
เข้มแต่มองอันอันนี้หวาน
เส้นจานหน่อยนึงก็ดี
เออมันบ่หวาน
ใส่เครื่องนี่พอดีเลย
น้ำตาลมา
บ่หวานบ่เผ็ด
ใส่เครื่อง
บ่เข้ม
ใส่ใส่เครื่อง
เออเผ็ดบ่มี
บ่กินดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใส่ลองใส่เครื่องอันนี้ก่อน
มากินดีกว่า
เลยล่ะ
เออเครื่องใส่ก่อนเนี่ย
มันดีขึ้นมันบ่เผ็ดเนี่ย
ฮะ มากินดีกว่ายกไปสากินไปเอา
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวใส่เครื่องเดี๋ยวใส่เครื่องก่อนก่อน
เดี๋ยวใส่อันนี้ปรุงอีกก่อน
เอามึงปรุงมันมันบ่ขึ้น
เดี๋ยว ค่านี้มันขึ้น
ดังตู้
ราคามันใส่อันนั้นพอดีดิ
ดังตู้
เอาสูที่ได้ปรุงย่ำไหนสู
มันหวานแล้ว
ตู้
อันนี้ก่อนเนี่ย
กูซิมแล้วมันหวาน
เออมันหวานเร็ว
หวาน หวานแต่มันขาดเผ็ดขาด
เอาเชฟหลายคน
มันบ่ใส่
เครื่องเลย
ครับกำลังเถียงกันอยู่
น้ำตาล
มันหวานแล้วใส่นี่มั้ง
บักดังตู้
เอาน้ำตาลใส่หน่อยหนึ่งมา
เออใส่เบิ่งอ๋อเสี่ยวพี่เนี่ย
ใส่หน่อยหนึ่ง
อ่าครับตอนนี้เชฟกำลังเถียงกัน
น้อยเดียวน้อยเดียว
โอ้หลายพูด
อยู่
ไม่ได้กูส่วนน้ำตาลอีก
มันหวานแล้ว
บอกกินดีกว่า
เอาอันนี้ใส่เนี่ยมันดีได้ขึ้นรสเผ็ดจักหน่อย
บอกกินดีกว่า มันออกหวานนี่หวานแล้วเข้มไหม
แต่ทีนี้นอนเถียงกันยังแบบต้องโกงมาตะ
ไม่เผ็ดเลย
เออมันออกหวานเข้ม
เออไม่เผ็ด
เดี๋ยวว่า
นี่เอานี่ใส่นี่มันก็สิหอม สิใส่อยู่ครับ
เอาใส่เอาใส่ใส่ใส่เลย
เนี่ยใส่มึงเนี่ยเผ็ด
เอาปรุงให้มันได้ก่อนเผ็ดไอ้เผ็ดน่ะที่หลัง
ยังสมมุติว่าหนาเขาสิเปียงไว้เนาะ มึงเถียงอะไรวะ ว่า
เด้ เป็นไง
เอาดีๆเด้อ
เรื่องสดเรื่องไอ
เอ๊ะ
เอาดีๆ
เนี่ยส่วนหมองหน้ามันมันตีส่วนหมองโค้นๆพี่เมีย
เอาดีๆ
มึงไปส่วนหมองน้ำมันมันก็จืด
แล้วได้แล้ว
ธรรมดาเชฟหลายคน
ได้เลยเนาะ
ได้แล้วใส่เลย
ธรรมดาเชฟหลายคนครับ อืม เอากระตักกระเจ้าไว้ที่แบบ
คนมึง คนเลยคนมันเข้ากัน
คนเลย
โอ้มึงใส่ใบกะเพราเลยหนังผัดกะเพราไหม
เอา
อืม
ผัดกะเพราบ่ใส่กะเพรามึงสิเป็นกะเพราได้จังไหนวะ
โอ้มึงคือว่าใส่ผัดอีตูไทย
โอ
ห่านี่
้
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เดี๋ยวนาย
โอ้คิวดิ
แม่ขนาดใส่พริกสองถุงเลย
คิวหยัง
มึงกี่คิวยังไง
คิวไปก็พอ
เนี่ย มึงพัดยังกัน
ยังว่าผัดอันอีตูไทย
ไม่ใช่แบบว่า
เออผัดอีตูไทยมันใส่ใบกะเพราเนาะ
โอ้ ดังไง
อันนี้มันยังใส่พริกไทยเลย
เอาครับโอเคครับเสร็จครั
แย่อยู่
บ แจ๋ว
เอาไปที่ตามช่อง
ฝากติดตามช่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆครับผม
ฝากติดตามช่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานใต้ตอนบนลางนิดๆครับผม
เดี๋ยวไปเอาซ่อนก่อนเดี๋ยวซ่อนมาก่อน
งานกลุ่มประมาณใส่เลย
อือหือ
เนี่ย เดี๋ยว
โอ้กลัวปลาข้านี่สิกินเบิดกระทะก้อนปูอ่ะ
อืมใจคือปะ
เออยอด
เดี๋ยว
ปิดฝา
รสชาติได้แล้ว
ปิดฝาน้ำมัน
อ่า
อื
เดี๋ยวบ่จัดเลย
ม
ตักเลยตักเลย
พี่มาดมมาดมเอ้ยแม่น
มาด
มาตาย มาทายนี่เอ้ยดม เออหอม หอมสอดจ่อเลยพี่น้องหอมมีพี่
เออยัง ไปเดี๋ยวเขาถ่ายเขาถามกินเขาด้วยนะ
งอกโวย
มือนี้เปลี่ยนยาวอีหลี
กินไหม